ในฐานะที่คุณเป็นอดีตแชมป์โลกมวยไทย ช่วยฟันธงให้ฟันธงแก
ฟันธงอะ
<laughs> งั้นฟันธงคู่นี้แฮกเกอร์ตี้กับ
ซุปเปอร์เล็ก
ซูเปอร์เล็ก โอ้จะมองบนอีกมองบน
อาจารย์แตมคิดหนักเลยทีนี้
คิดหนักค่ะ
มองบนเลยมองบนเลย
เพราะว่าซูเปอร์เล็กเตะเร็วมากแล้วก็ แฮกเกอร์ตี้แข็งแรงมาก แต่หนูก็ยังเชียร์ซูเปอร์เล็กอยู่ค่ะยังเชียร์ซูเปอร์เล็กอยู่
100%เลยไหม
ค่ะ100%ก็ได้อะ
อ๋อเราเป็นกระดาวผมคุณบังคับให้เขาออก
ไม่เผื่อแบบมี60-40ไง
มอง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 อยู่ แต่เขาแข็งแรงอยู่
อันนี้ถามเล่นๆแบบถามแบบไลฟ์สไตล์ธรรมดาช่วงระหว่างที่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มัน น่าเบื่อมาก
โคตรเบื่อ <laughs> ไม่ถามว่าเบื่อไหมมันไม่เบื่อค่ะเพราะว่าพอเขาให้ยามายังไม่ทันได้คุยกับใครก็สลบแล้ว
เอ้าเหรอ
ค่ะ
แสดงว่า ชีวิตในแต่ละวันในโรงพยาบาลคือการนอน
แค่วันเดียวค่ะพี่ยังเพิ่งวันเดียวอยู่เลย
เอาอย่างวันเดียวเหรอ
<laughs> เพิ่งเมื่อวานเพิ่งผ่าตัดเพิ่งวันเดียวค่ะ
อืม
มา
คุณต้อง
ตรวจตอนวันที่15
ใช่ค่ะ
คุณต้องอยู่อย่างนี้กี่วัน
หนูอยู่พรุ่งนี้หนูก็ออกแล้ว
อ๋อ
ใช่แต่ว่าหนู
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะ
ก็จะอยู่ทำไม
ผมไม่รู้
อยู่ทำไมให้เปลืองตังค์
<laughs> ไม่ผมนึกว่าแบบมันต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล
ก็พักฟื้นค่ะพักฟื้นที่บ้านก็จะกลับบ้าน
เอาที่บ้านดีกว่าอันนี้หมอเขาอนุญาตให้ไปได้
เข้าอนุญาตค่ะเขาแค่แบบพรุ่งนี้เขาจะตรวจดูแผลว่าแผลโอเคไหมถ้าโอเคเรากลับบ้านได้
อืม อืม